สวัสดีค่ะ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมราชสำนักไทยหรือแม้แต่ราชสำนักต่างประเทศจึงนิยมเครื่องประดับมุก วันนี้จึงพาทุกท่านนะคะ มาดูสิคะว่าความหมายในเชิงสัญลักษณ์ มุกหมายถึงอะไร มุกหมายถึงความบริสุทธิ์และความสง่างามภายใน เพราะมุกเกิดจากสิ่งที่อ่อนโยน แต่สร้างความงดงามจากความเจ็บปวดภายใน จึงเปรียบเหมือนคุณธรรมของสตรีชั้นสูง 2. แสดงถึงความสงบเยือกเย็นและเมตตา มุกไม่มีแสงแวววาวจัดจ้าน แต่มีประกายอ่อนละมุน เหมาะกับบทบาทของสตรีในราชสำนัก ที่ต้องแสดงความนอบน้อมและอ่อนโยน ตามธรรมเนียมราชสำนัก ในราชสำนักไทย ตั้งแต่รัชกาลที่ 5 เป็นต้นมา มุกถือเป็นเครื่องประดับสุภาพแต่สง่างาม ใช้ได้ทั้งในพระราชพิธีและงานมงคล ในราชสำนักอังกฤษ ญี่ปุ่น และยุโรป มุกถือเป็นเครื่องประดับทางการของสุภาพสตรี เช่น สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 มักสวมมุกทุกครั้งที่เสด็จงานรัฐพิธี ไทยจึงรับแนวทางนี้มาในบริบทที่ยังคงเอกลักษณ์ไทย มารยาททางเครื่องแต่งกาย เครื่องเพชรพลอยที่แวววาวมากเกินไป จะถือว่าเด่นเกินองค์ประธาน มุกจึงเหมาะกับการถวายงานหรือเข้าร่วมพิธีในฐานะผู้แทนพระองค์ เพราะให้ความงามแบบสงบไม่แย่งรัศมี สีของมุกมีขาวครีมชมพูอ่อน ยังเข้ากับชุดไทยโทนสุภาพได้ทุกแบบ พลังเชิงจิตวิญญาณ ตามคติไทยและตะวันออก มุกจัดเป็นอัญมณีธาตุน้ำ สื่อถึงความเมตตา ปัญญา และความนิ่งสงบ เชื่อว่าช่วยเสริมเสน่ห์และความสง่างามของผู้สวมโดยไม่ต้องอวด